Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้มีข่าวมาเล่าให้ฟัง สาม เรื่องนะครับ อันแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการเยียวยาของรัฐบาลไทยนะครับ ในเฟสที่ สาม หรือว่าในระยะที่ สาม ที่มีวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท เรื่องที่สองเนี่ยเกี่ยวกับ Sony ครับที่ได้เปิดตัวภาพของ Joy Controller PlayStation ไฟว์ นะครับ มันน่าเล่นมากนะฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยมาอัปเดต Covid สิบเก้า กันครับ ที่ล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ออกมา เหมือนกับวิจารณ์ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกนะครับ ที่แนะนำคำแนะนำที่แย่ทำให้โควิดเนี่ยระบาดทั่วโลกนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนดีกว่าครับ ข่าวแรกนะครับสำหรับเรื่องของมาตรการเยียวยาของรัฐบาลในเฟสที่สามนะครับ เมื่อวานนี้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติออกมาตรการในระยะที่สามวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ คิดเป็นประมาณ หนึ่งในสาม ของงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมาตรการนี้เนี่ยแบ่งเป็น สาม เรื่องหลักๆครับอันแรกเนี่ยเกี่ยวกับพรก.กู้เงินเพื่อเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจ ตัวนี้เนี่ยจะมีวงเงินอยู่ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาจากพรก.กู้เงินรวมกับพรบโอนงบประมาณนะครับ ซึ่งจะเป็นการทยอยกู้ไม่ได้กู้ทีเดียวมาทั้งก้อน และใน หนึ่ง ล้านล้านบาทเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ก้อนอีกทีนึงคืออันแรกเนี่ยจะเป็นด้านสาธารณสุขและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ก้อนนี้เนี่ย หกแสนล้านบาท ก้อนนี้คืออะไรบ้าง เช่น พวกเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ขยายเพิ่มจากเดิมเนี่ยที่ให้เป็นเวลา สาม เดือน ขยายเพิ่มเป็น หก เดือนนะครับ มีการเยียวยาเกษตรกร แล้วก็ดูแลสาธารณสุขนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเรื่องของตัวการลงทะเบียน ห้าพัน บาทเนี่ย รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยจะเริ่มมีการโอนเงินเข้าบัญชีกันแล้วนะครับ มีการตอนแรกเนี่ยทางรัฐบาลเขาประเมินผู้รับสิทธิ์ไว้อยู่ที่ เก้า ล้านคนนะครับ แต่ดูเหมือนว่าการลงทะเบียนไปเนี่ยจะมีการลงทะเบียนไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านคน ซึ่งจะมีการคัดกรองโดยระบบ เอ ไอ นะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการตรวจสอบอีกทีนึง แต่อย่างไรก็ตามก็แจกจาก สาม เดือนเป็น หก เดือนแทนนะครับ ก้อนที่สองอีก สี่แสนล้านบาทเนี่ยก็คือฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือพวก infrastructure ในพื้นที่ ส่วนพรก.อันที่สองคือให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยออก soft loan นะครับ เพื่อดูแลภาคธุรกิจโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ตัวนี้เนี่ยวงเงิน ห้าแสนล้านบาท ตัวนี้จะแบ่งเป็น สอง อันนะครับ ก็คือตัวสินเชื่อวงเงิน ห้าแสนล้านบาทที่มีอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ส่วนอีกอันนึงคือธนาคารพาณิชย์และธนาคารของรัฐเนี่ยจะต้องมีการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา หก เดือนสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ และอันที่สามคือพรกดูแลเสถียรภาพภาคการเงินนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีวงเงิน สี่แสนล้านบาทให้มีการตั้งกองทุนรวม Corporate Bond Liquidity Stabilization Fund หรือว่า บี เอส เอฟ นะครับและให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยซื้อขายหน่วยลงทุนในกองทุนดังกล่าวพูดง่ายๆก็คือจะนำเงินเนี่ยไปช่วยซื้อตราสารหนี้เอกชนนั่นเองหลายๆคนอาจจะมีความกังวลว่าถ้ามีการกู้เงินจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยจะทำให้ทะลุเพดานหนี้สาธารณะของประเทศไทยหรือไม่นะครับล่าสุดกระทรวงการคลังได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะพิจารณาให้มีการขยายเพดานหนี้สาธารณะจากกรอบเดิมคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าจะขยายหรือเปล่าและขยายไปอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเลยบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับเลยจะมีการขยายเพดานหนี้สาธารณะก่อนเพราะว่าไม่มีความจำเป็นซึ่งถ้าหากว่ามีการกู้เต็มก้อนนะครับหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยจะส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลจะมีเพดานหนี้สาธารณะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้กระทรวงการคลังยังมีแผนพิจารณาขอให้ขยายเพดานหนี้สาธารณะให้สูงเกินกว่ากรอบวินัยการเงินการคลังที่เคยตั้งไว้ด้วยที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาติดตามกันดูต่อนะครับว่าจะมีการขยายหรือไม่นะครับส่วนการกู้เงินจากต่างประเทศเนี่ยกระทรวงการคลังยืนยันว่าจะไม่มีการกู้เงินจากกองทุนระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ อย่างแน่นอนนะครับนี่คือสถานการณ์ของเรื่องของการเยียวยามาตรการการเยียวยาของรัฐนะครับ ไปที่ข่าวที่สองกันครับข่าวที่สองนะครับ Sony นะครับที่ได้เปิดตัวภาพของ Joy Controller พี เอส ไฟว์ นะครับหรือว่า PlayStation ไฟว์ เมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครจำได้ Sony ได้เปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ PlayStation ไฟว์ โดย ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมสเปคที่มันแรงกว่าเดิม คือนนท์จะไม่ลง detail มากนะครับ คือมันก็มีการปรับตัว graphic card มีการปรับหลายๆอย่าง เพิ่มแรม เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับ แต่ที่น่าสนใจคืออันนี้ครับ เขาเปลี่ยนจากตัว Hard Disk Drive เนี่ยไปใช้เป็น เอส เอส ดี หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่า เอส เอส ดี คืออะไร เอส เอส ดี เนี่ยย่อมาจาก Solid State Drive นะครับ มันคือตัวเก็บข้อมูลที่มีความเร็วสูงกว่าตัว Hard Disk Drive ที่เราเคยใช้กันก่อนหน้านี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของ PlayStation ไฟว์ ที่จะทำให้การโหลดข้อมูลเนี่ยมันเร็วขึ้น เอาคิดภาพง่ายๆเป็นอย่างนี้ครับ สมมุติว่าคุณเล่นเกมเกมหนึ่งใช่ไหม แล้วมันจะมีฉากโหลด เช่นโหลดแผนที่ขนาดใหญ่มันก็ต้องใช้เวลานาน หรือว่าในฉากไหนก็ตามที่มันเป็นเป็นการเข้าไปในช่องเล็กๆ หรืออะไรก็ตามที่รายละเอียดของแผนที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่เยอะมาก ฉากพวกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีไว้เพื่อการดาวน์โหลดแมปครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเปลี่ยนไปใช้เป็น เอส เอส ดี ที่สามารถส่งข้อมูลได้เร็วขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มมิติของเกมให้มีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นหน้าตาของเครื่อง ยังไม่เห็นตัว Joy Controller นะว่าหน้าตาเป็นยังไง เมื่อเช้านี้เอง Sony เพิ่งทำการเปิดเผยหน้าตาของมันมานะครับว่า เฮ้ย Joy Controller ตัวนี้เนี่ยมีการเปิดตัวแล้วนะ ในชื่อ DualSense ครับ ที่มากับสีขาวดำ จากเดิมเนี่ยของ PlayStation สี่ เนี่ยชื่อ DualShock นะครับ ซึ่งมีการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัว Haptic Feedback นะครับ ที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับประสบการณ์การเล่นเกมที่สมจริงมากขึ้น เพิ่มเทคโนโลยีตัว Adaptive Trigger ลงในปุ่ม แอล สอง แล้วก็ อาร์ สอง นะครับ ที่จะทำให้เกมแอคชั่นเนี่ยมีประสบการณ์ที่แปลกใหม่กว่าเดิมโดยเขายกตัวอย่างเช่นความรู้สึกในการง้างธนูแล้วยิงออกไปเนี่ยมันจะสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ และอีกคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ก็คือ Play ห้า สามารถเล่นเกมของ Play สี่ ได้หรือไม่ คำตอบคือแทบจะทุกเกมของ Play สี่ เนี่ยสามารถเล่นบนเครื่อง PlayStation ไฟว์ ได้นะครับ เขาออกแบบมานะครับ ทาง Sony ยังไม่ได้ประกาศออกมาว่าจะทำการขายเป็นวันแรกเนี่ยเมื่อไหร่ เพียงแต่บอกว่าเป็นช่วง Holiday ในปี สองพันยี่สิบในสหรัฐนะครับ โดยก็จะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนี้เอง ซึ่งทางบริษัทก็ออกมายืนยันแล้วว่าการระบาดของโคโรนาไวรัสเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อการเลื่อนเปิดตัวของ PlayStation ไฟว์ อย่างแน่นอน ใครที่ติดตามอยู่เนี่ยก็รอดูกันได้เลยครับ และข่าวสุดท้ายเรามาอัปเดต Covid สิบเก้า กันครับ จอห์น ฮอปกินส์รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับ เสียชีวิตแล้วเนี่ย แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน และรักษาหายแล้วเนี่ยเกิน สามแสน นะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ อยู่ที่ สามแสนหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า คนครับ วันนี้ขอเริ่มที่สหรัฐก่อนครับ โดนัลด์ ทรัมป์นะครับ ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยที่ล่าสุดนะครับ ออกมาวิจารณ์การทำงานขององค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ว่าให้คำแนะนำไม่เหมาะสม พร้อมบอกว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเข้าข้างจีนมากเกินไป แล้วก็จะทำการพิจารณาเรื่องทุนประจำปีที่มอบให้ ดับเบิลยู เอช โอ อยู่แล้วเนี่ยนะครับ คือแต่ในแต่ละปีเนี่ย สหรัฐจะให้เงินทุนกับ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยปีละประมาณ ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เผื่อใครงงเรื่องที่ทรัมป์ไปวิจารณ์เรื่องของการทำงานของ ดับเบิลยู เอช โอ ครับ ย้อนไปในช่วงที่มีการระบาดแรกๆครับ ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยเคยแนะนำให้สหรัฐแล้วก็ทุกๆประเทศเนี่ยเปิดพรมแดนต้อนรับจีนตามปกติในช่วงนั้นนะครับ คือไม่ได้แนะนำให้ปิดพรมแดน แล้วก็ไม่ได้มีการห้ามชาวจีนให้เข้าประเทศช่วงแรกของการระบาดนะครับ แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่องค์การอนามัยโลกออกมาแนะนำเนี่ยนะครับ แม้ว่าการระบาดของโคโรนาไวรัสจะเริ่มขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีการแนะนำให้ปิดพรมแดน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทรัมป์ก็บอกว่าตอนนั้นดีนะที่เขาไม่เชื่อ แล้วก็ให้สหรัฐเนี่ยทำการออกข้อบังคับออกมาตรการที่จำกัดการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศจีนแล้วในวันเดียวกันเลยนะครับ ถึงขนาดที่มีวุฒิสมาชิกบางคนเนี่ยออกมาจากพรรครีพับลิกันนะครับ ออกมาบอกเรียกร้องให้เทสรอส อัพฮานอม กาเบรเยซุส หรือว่าผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกเนี่ยลาออกจากตำแหน่งเลยนะครับ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงอย่างที่เห็นอย่างที่เราทราบกันนะครับ ว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่สามารถสร้างศัตรูได้ตลอดเวลานะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือในจีนครับสถานการณ์ในจีนเนี่ยวันนี้มีรายงานว่าเป็นวันแรกที่ไม่พบผู้เสียชีวิตเลยแม้แต่รายเดียวครับตั้งแต่มีการระบาดแล้วก็มีการเริ่มรายงานตัวเลขทั้งผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตมาในช่วงประมาณเดือนมกราคมที่ผ่านมา ที่สำคัญคือมีการพบผู้ติดเชื้อใหม่นะครับในวันอังคารเพิ่มขึ้นมาสามสิบสองคนซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับนอกจากนี้เมืองอู่ฮั่นในวันนี้นะครับวันแรกซึ่งอู่ฮั่นเนี่ยอย่างที่เราทราบว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดของโคโรนาไวรัสวันนี้เนี่ยจะมีการยกเลิกข้อบังคับการเดินทางออกนอกพื้นที่นั่นหมายความว่าเที่ยวบินในประเทศเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งการเดินทางออกนอกตัวเมืองผ่านทางรถยนต์ด่านเก็บค่าผ่านทางกลับมาเปิดให้ทุกคนสามารถเดินทางกลับบ้านได้ตามปกติแล้วนะครับซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะมีความวุ่นวายของการจราจรเนี่ยสูงที่สุดในรอบหลายเดือนเลย ไปต่อที่ฝรั่งเศสครับ ถ้าใครจำได้ฝรั่งเศสเนี่ยเขามีการประกาศล็อกดาวน์มาประมาณเกือบๆเดือนนึงแล้วนะครับแล้วก็ห้ามประชาชนเนี่ยออกมาถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะครับล่าสุดทางการได้ประกาศแบนการออกมาออกกำลังกายแล้วอันนี้ในกรุงปารีสนะครับจากเดิมที่สามารถให้ออกมาออกกำลังกายได้วันละหนึ่งครั้งกลายเป็นห้ามมาออกกำลังกายในเวลา สิบโมง สิบโมงเช้านะครับถึงหนึ่งทุ่มซึ่งจะมีผลบังคับใช้เป็นวันนี้วันแรกนะครับอย่างที่บอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยทำการล็อกดาวน์ประเทศมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะครับซึ่งถ้าใครต้องการที่จะออกจากบ้านเนี่ยต้องมีเอกสารระบุเหตุผลออกมาว่าออกมาทำไมเช่นออกมาซื้อของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตออกมาซื้ออาหารออกไปหาหมอนะครับหรือว่าออกมาออกกำลังนะครับซึ่งการออกมาออกกำลังเนี่ยมีความจำเป็นว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรจากที่อยู่ของตัวเองนะครับก็คือในวงกลมรอบตรงนั้นนะครับอีกข่าวนึงที่น่ายินดีครับคือแจ็ค ดอร์ซี่ครับ ซี อี โอ ของ Twitter แล้วก็ Square เนี่ยได้ออกมาประกาศว่าจะนำทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐที่มาจากหุ้นบริษัท Square เนี่ยมาจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือและต่อสู้กับการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับ นนท์ปิดท้ายด้วยสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้นะครับวันนี้มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนกลับมาสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมเป็น สองพันสามร้อยหกสิบเก้า คนรักษาหายแล้วเนี่ยแปดร้อยแปดสิบแปดคนและเสียชีวิตสามสิบคนนะครับเมื่อวานนี้นายแพทย์ทวีสินได้พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเชื้อครับหลายๆคนจะตั้งคำถามว่าที่พบ ผู้ติดเชื้อน้อยเพราะว่าตรวจน้อยหรือเปล่า เขาตอบว่าตอนนี้เนี่ยห้องปฏิบัติการในประเทศไทยเนี่ยมีกำลังสามารถตรวจได้ประมาณ สองหมื่น เคสต่อวันนะครับซึ่งทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบคเนี่ยบอกว่ายังไม่พอใจกับตัวเลขนี้นะครับและกำลังจะเพิ่มกำลังการตรวจให้มากขึ้นอีกเราก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญมากๆในการที่จะพาประเทศไทยเราผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับนี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับทุกคนสามารถติดตามฟังได้ทาง YouTube Spotify Apple Podcast Google Podcast Podbean แล้วก็ SoundCloud นะครับช่องทางไหนก็ได้ที่ทุกคนสะดวกนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report.